สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำสังขยาชาไทยนะคะ เอาไว้ทาขนมปังตอนเช้า หรือจะทำเป็นไส้ขนมปังก็ได้ค่ะ จะเป็นขนมปังปิ้งขนมปังนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการชงชาไทยก่อนนะคะ ใช้น้ำ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ชาไทย ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำชาไทยที่เราชั่งไว้แล้วใส่ลงไป ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งแล้วก็คนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ คนให้เขาจมลงไปในน้ำ แล้วก็ตั้งไว้ สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีเราก็นำมากรองเอาแต่น้ำ ให้ได้น้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะทำส่วนของสังขยานะคะ ใช้ไข่สี่ฟองค่ะ ใส่น้ำตาลสีธรรมชาติลงไป ใส่เกลือ ใส่นมข้นหวาน ถ้าใครต้องการให้หวานกว่านี้ก็เพิ่มรสชาติได้นะคะ อันนี้คือหวานน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิหัวกะทิสดนะคะ กะทิสดจะทำให้สังขยาเราหอมมากขึ้น และอร่อยมากขึ้นนะคะ ใช้กะทิสด ห้าร้อย กรัมค่ะ หัวกะทิเลยนะคะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างมันละลาย คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอเริ่มจะละลายแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็คนต่อค่ะ คนจนแป้งมันแตกตัวไม่เกาะกันเป็นก้อน และก็น้ำตาลของเราก็จะละลายดีนะคะ พอละลายดีแล้วเราก็จะใส่น้ำชาที่ที่เราชงไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ไม่มีเม็ดของแป้ง ไม่มีอะไรมันก็ละลายหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตุ๋น ตั้งน้ำให้ร้อน เอาผ้ารองตรงกระทะนะคะ แล้วก็นำกะละมังใส่ลงไป ตุ๋นคนไปเรื่อยๆค่ะ แอดมินใช้เวลาตุ๋นทั้งหมด สิบ นาทีนะคะ สังขยาของเราก็จะเหนียวข้นขึ้นแบบนี้ เราก็ปิดไฟและยกลง ใช้ผ้ารองแล้วก็คนต่อ คนไปเรื่อยๆ ประมาณ สองสาม นาทีนะคะ สังขยาของเราก็จะมันวาวขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เทใส่ภาชนะ เก็บไว้ได้หลายวันในตู้เย็น